Subscribe for more please.
วุฒิสภาไทย วุฒิสภาไทย หรือเดิมมีชื่อว่ารัฐสภา เป็นวุฒิสภาของประเทศไทย โดยเป็นสภาสูงในรัฐสภาไทย คู่กับสภาผู้แทนราษฎรไทย ซึ่งเป็นสภาล่าง วุฒิสภาไทยเริ่มก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เอ่อ แบ่งรูปแบบ แบ่งรูปแบบสำคัญออกเป็นสา ออกเป็นสองยุคคือยุคสมาชิกวุฒิสภาจากการแต่งตั้งและยุคสมาชิกวุฒิสภาจากการเลือกตั้งและสรรหา วุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ วุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สิบห้าร้อยห้าสิบคน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัด จังหวัดละหนึ่งคน และมาจากการสรรหาเท่ากับจำนวน เท่ากับจำนวนรวมข้างต้น หากด้วยจำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันวุฒิสภามีอำนาจหน้าที่ในการกลั่นในการกลั่นกรองและพิจารณากฎหมายที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน โดยการแต่งโดยการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี หรือเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาโดยไม่มีการลงมติ นอกจากนี้ยังให้วุฒิสภามีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเลือกแต่งตั้งเสนอชื่อหรือให้ความชอบหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งต่างๆตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญโดยแต่งตั้งคณะโดยตั้งคณะกรรมการคณะกรรมาธิการทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรวมทั้งรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักและพยานหลักฐานที่จำเป็น แล้วรายงานต่อวุฒิสภาเพื่อประกอบการพิจารณาตามมาตราที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของบทบัญญัติแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งสสมีความสำคัญต่อคนไทยทุกคนที่ต้องไปทำหน้าที่เพื่ออำนวย เพื่ออำนาจอธิปไตยของเรา โดยการโดยการเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่ในการป้องในการปกป้องผลประโยชน์และดูแลทุกข์สุขของประชาชน รวมทั้งบริหารงบประมาณของประเทศชาติถึงปีละล้านล้านบาท ดังนั้นการเลือกตั้งผู้แทนที่เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน ให้เขาไปทำหน้าให้ให้เขาไปทำงานทางการเมืองเราจะทำให้สามารถใช้งบประมาณทุกบททุกบททุกสตางค์ทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากเงินภาษีของประชาชนไปพัฒนาประเทศชาติได้อย่างเต็มที่จำนวนสมาชิกผู้แทนราษฎร มาตรา เก้าสิบสาม สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกจำนวน ห้าร้อย คน โดยเป็นสมาชิกซึ่งเป็นซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน และสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ใช้วิธีการเลือกตั้งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับโดยให้ใช้บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบละหนึ่งใบหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ในกรณีที่ตำแหน่งในกรณีที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าลงไปว่าลงในกรณีที่ตำแหน่งสมาชิกผู้แทนราษฎรว่างลงไม่ว่าด้วยวางลงไม่ว่าด้วยเหตุใดและยังมิได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแทนตำแหน่งที่ที่ว่างให้สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกวุฒิสภาเท่าที่มีอยู่ ภายใต้ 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 บังคับมาตราหนึ่งร้อยเก้า วงเล็บสองในกรณีที่มีเหตุใดๆทำให้ ในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกซึ่ง ได้รับเลือกตั้งจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อมีจำนวนไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน ให้สมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ในกรณีที่มีเหตุการณ์ใดๆทำให้การเลือกตั้งทั่วไปครั้งใด มีจำนวนสมาชิกผู้แทนราษฎรไม่ถึง ห้าร้อยคนแต่มีจำนวนไม่น้อยกว่า ร้อยละเก้าสิบ ไม่ แต่ไม่แต่มีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของจำนวนสมาชิกผู้แทนราษฎรทั้งหมด ให้ถือว่าสมาชิกจำนวนนั้นประกอบเป็นสภาผู้แทนราษฎรแต่ต้องดำ แต่ต้องดำเนินการให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ครบจำนวนตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันและ ให้อยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าอายุของสภาผู้แทนราษฎรที่เหลืออยู่ การเลือกตั้งแบบแบ่ง การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งมาตราเก้าสิบสี่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะ ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งได้เขตละหนึ่งคน การคำนวณเกณฑ์จำนวนราษฎรต่อสมาชิกหนึ่งคนโดยคำนวณจำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานการการ การทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้าย ก่อนปีที่มีการเลือกตั้งเฉลี่ยด้วยเฉลี่ยด้วยจำนวนสมาชิกผู้แทนราษฎร สามร้อยสิบห้าคน
ทำไอ้นี่หมดแล้วเหรอ ทำ แนวทำไปแล้วใกล้หาแล้วไง เราก็ใกล้จะหาแล้ว ทำเสร็จหมด
จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมี ให้นำจำนวน ราษฎรต่อสมาชิกหนึ่งคนที่คำนวณได้ตามวรรคสองมาเฉลี่ยจำนวน ราษฎรในจังหวัด จังหวัดใดมีราษฎรไม่ถึงเกณฑ์จำนวนราษฎรต่อสมาชิกหนึ่งคนตามวรรคสอง ให้มี ให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดนั้นได้หนึ่งคน จังหวัดใดมีราษฎร เกินเกณฑ์จำนวนราษฎรต่อสมาชิกหนึ่งคน ให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดนั้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนทุกจำนวนราษฎรที่ถึงเกณฑ์จำนวนราษฎรต่อสมาชิกหนึ่งคน เมื่อได้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของแต่ละจังหวัดตามวรรคสามแล้ว ถ้าจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน จังหวัดใดมี จังหวัดใดมีเศษที่เหลือ ที่เหลือจากการคำนวณตามวรรคสาม มากที่สุด ให้จังหวัดนั้นมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน และให้เพิ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามวิธีการดังกล่าวแก่จังหวัดที่เศษ ที่มีเศษ ที่เหลือจากการคำนวณ ตามวรรคสามในลำดับรองลงมาตามลำดับ จนครบจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน จังหวัดใดมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ไม่เกินหนึ่งคน ให้ถือเขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง และจังหวัดจังหวัดใดมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกินหนึ่งคน ให้แบ่งเขตจังหวัดออก เป็นเขตเลือกตั้งมีจำนวน เท่ามีจำนวนเท่าจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พึงมี โดยจัดให้แต่ละเขตเลือกตั้งมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคน และในกรณีที่จังหวัดใดมีการแบ่งเขตเลือกตั้ง มีการแบ่งเขตเลือกตั้งมากกว่าหนึ่งเขต ต้องแบ่งพื้นที่ของเขตเลือกตั้งแต่ละเขตใน ให้ติดต่อกัน และต้อง ให้จำนวนราษฎรแต่ละเขตใกล้เคียงกัน การนับคะแนน การนับคะแนนให้ ดำเนินการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง ที่หน่วยที่หน่วยเลือกตั้ง และให้ส่งผลการนับคะแนนของหน่วยเลือกตั้งนั้นไปรวมที่เขตเลือกตั้งเพื่อนับ เพื่อนับคะแนนรวม แล้วให้ประกาศผลการนับคะแนนโดยเปิดเผยณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแต่ เพียงแห่งเดียวในเขตเลือกตั้งนั้น ตามที่คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนดเว้นแต่เป็นกรณีที่มี ความที่มีความจำเป็นเฉพาะท้องที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะกำหนดให้เป็นให้นับคะแนนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ทั้งนี้ ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและได้การ และได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา การเลือกตั้งแบบรายชื่อ การเลือกตั้งแบบรายชื่อ การเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบรายชื่อนี้ ให้ผู้สมัครเลือกตั้ง มีสิทธิออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง มีคะแนนเลือกบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งที่พรรคการเมือง จัดทำขึ้น โดยให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมีสิทธิออกเสียงลงคะแนนและบัญชีรายชื่อใดบัญชีรายชื่อหนึ่ง เพียงบัญชีเดียวและให้ถือเขต ให้ถือเขต ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง